เอาละครับกลับมาอยู่ผมนะครับ Futasuki ตอนนี้เราอยู่ในเกมโอ้กามิตอนนี้ซึ่งเรามองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือพระอาทิตย์มัน อ๋อโอเค อีเหี้ย อ้าว กวนตีนกูเนี่ย เจค เอาไปเดี๋ยว เริ่มมาก็ใจดีเลยกู โอเค ไม่มีอะไร หมู่บ้านมีอะไรปะวะ อ้าว ประตูปิด Animations โอเค ประตูปิดหมดเลย เดี๋ยวลองขึ้นไปบนนี้ นี่กูเดินมั่วซั่วเลยนะเอาจริง อ้าวประตูปิดอีกแล้ว ทางที่อะไรครับเนี่ย แดกไหมไม่รู้ให้ไปก่อน ทำไมมันมืดอีกแล้ววะ ฮัลโหล อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยหมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีคนเหรอวะ แล้ว พ่อค้ามึงขายใคร ไอ้เหี้ยกูสงสัยมากเลยพ่อค้ามึงขายใคร อ้าวกูกดผิดไหมล่ะ เฮ้ย โอเค กลับลงมาที่เดิม แล้วยังไงต่อ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ น่าจะเกี่ยวอะไรกับน้ำแน่เลย สรุปมันคือนกกระสานนกกระยางว่ะไอ้เหี้ย อยู่เหี้ยตรงนี้ ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม คือกูก็ไม่ชัวร์ไง โอเคไม่มีอะไร แล้วกูต้องไปไหนล่ะ อีเหี้ย กูต้องไปไหนเนี่ยกูถามจริง ไม่ใช่อันนี้เหรอ แล้วไปต่อน่ะ โอ้กูก็ยังเจอเนาะ อ๋อบนนั้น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 ไอ้เหี้ยไม่ลืม แต่มันมีป้องพวกเข้าแหละ ป้องไฟมันขึ้นก็เลยแบบทำไมไม่มีคนวะ แล้วคนแม่งไปไหนหมด อ๋อกูเจอ นี่ไง ขอสำรวจก่อนนะ ไม่ตีกูก็ดีแล้วไอ้เหี้ย กูเธอนี่พอเธอ โห จนอิงเต็ม ลืม มัวแต่เมาส์ ไป โอ้ยไม่เต็มแล้วพี่ ต้องคุยกับเฮี้ยนี่หรือไปต่อคุยกับเฮี้ยนี่นะสมิโก้ ใครน่ะสมิโก้ โออินะวอริเออร์ เหมือนเอโอเกียนะ รู้จักอีซันด้วย <laughs> ไม่สำคัญกูก็ขอ โอ้ย มึงเป็นหัวหน้าไม่ใช่เหรอ คิดมาว่าเนี่ยดูว่าอยู่ไป มาเหอะแอมมี่ ฉันพอแล้วกับหมู่บ้านนี้ ช็อตไทย to keep the demon out อะไรวะ แล้วมึงจะให้กูไปไหนอีซัน ถามจริง ไปก็ได้สัตว์ แล้วทำไงอะ ใคร คาอิ ชื่อเฮียอะไรวะ อ๋อ พวกนายรอก่อน อีซันนั่นนายเหรอ อ้าว มึงดังอยู่นะอีซันไอสัตว์ ว่าไปว่ามา อ๋อกลับล่าง ไม่มึงต้องใส่หน้ากากวะโอ้ยนะเกิลไค No bath Amy พูดไปเรื่อยไอ้สัน Twin Demon อยู่กันคนละภูเขาอะนะ เคมุ set out for the shrine Isofuji to pacify them เกือบฆ่าเขา สู้พวกมันไม่ได้ โอ้สมิเกิลช่วยเขาออกมาได้ แล้วทำไง ดาบศักดิ์สิทธิ์ เจอโอเกียวเหรอ ขอไปจากที่นี่ตอนเช้า เอ้า Took the sword and left. What the fuck โอกิไอสัตว์ ไอส้นตีน แค่หนีไปพร้อมดาบไหมนะ เขาไม่ได้ถามเลยเหรอ Admit Oki a great warrior อ๋อ อ้าว ไอ้ส้นตีน ลิกะหายไป น้องสาวของฉัน Hold the fate of this village in her hand ฮะ โชคชะตาของหมู่บ้านอะนะ เคมุ เคมุคือใครนะ เสียงแม่งเหมือนกันหมดเลยสัตว์ เสียงอามาเทราสุแม่งก็เห่าเหมือนกัน แล้วกูต้องไปไหนอะ หลบตูดไป ฮะ โอเค Village Elder ใครปากเสียเนี่ย ชนแม่งทีตื่นเลยสัตว์โอ้พุงย้วยใช่ มึงแดกเหล้าใช่ไหม <laughs> อะไรวะเนาะ Gain spiritual power far beyond my own. The key to saving the land of Kamui. Iso Fuji. The Volcanic Incantation. โอเค ก็คือกูต้องเข้าไปในภูเขาว่างั้นเถอะ Mysterious Forest of Deception. โอเค โอ้ย ทำไมเหมือนกูไปมาแล้วเลยวะ เอ๊ะหรือกูยังไม่ไป เอ้า เดี๋ยวนะ ซูมกดผิด ไหมล่ะ ทางนี้เหรอ ใช่หรือเปล่านะ ถ้าอิซันทักก็คือไม่ใช่ อ้าวใช่ เอ้า ไปถูกเหรอ คามุยอิสอีเอโซฟูจิ ก็คือภูเขาไฟฟูจินะ ไม่ใช่ แต่มาก่อนไม่เป็นไรหรอก โอ้ มีที่เซฟว่ะ Another civilization. What the fuck? อาร์คเคียอะไรวะ อันนี้คือน้ำเหรอ หรือน้ำแข็ง ขอเดินดูรอบๆก่อนนะ ลื่นซะด้วย ไม่เห็นมีอะไรเลยมันเหมือนแค่เรือโบราณวะ หรือเรืออนาคตก็ไม่รู้ กูต้องขึ้นบนนั้นเหรอแล้วกูจะขึ้นไปยังไงอะ ต้อง เกี่ยวอะไรกับเรือวะไอ้เหี้ยกูมาเดินเล่นเฉย อ๋อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ และคูณแดกอะไรวะ แดกเนื้อ เยี่ยมไอ้สัตว์ ลบเนี่ย โหเรือแม่งใหญ่อยู่นะ อุ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ยมึงอย่าอยู่ดีๆโผล่ได้ไหมล่ะ อ๋อโอเค มีที่ save ก็ save ไปก่อนก็ได้ อย่าบอกนะอีหมอมาถึงนี่อ๋อไม่ใช่ไข้อีกอะ ทัสโก ชาแมนมึงมาอยู่บนนี้เนี่ยนะ เรือบินเหรอ โห พี่อะไรครับเนี่ย เซวาโปรโลคือเหี้ยอะไรของมึงนะ อ้าวกูฟังอีกรอบอ่ะเนี่ย อะไรวะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ้าวขอโทษได้ไหมล่ะ โอ้ยเสียเวลาวิ่งกูจริง เวนตะไลนี่ วันนั้นมีอะไรอ่ะ อ้าวแต่กูยังไปไม่ได้เลย ใช่ไหมเพราะมันอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังเนี่ย โอเคช่างแม่ง ไปตามทางที่ถูกก่อนแล้วกัน เวนเอ้ย กูมาเดินเล่นแหละ เปิดแมปไอ้สัตว์ สรุปกูต้องย้อนกลับไปทางเดิม ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น กูอยู่ไหนวะอ้าววิ่งผิดทางด้วย เยี่ยมไอ้สัตว์ เอ้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ยอสเป็ด ยอสเป็ดเหี้ยอะไรวะนะ อีหยังมึงนี่ เอามึงไปด้วยเหรอ เอ้า เนี่ยอีหยังจริง จ้า รีบเถอะอีดอก อ๋อมันคือเหี้ยนี่ปะเอ้ย โอ้ย กูยังเจอไอ้พวกเหี้ยนี่อีก อืม อืม โอ้ย อืม ไม่โดนหรอวะ เฮ้ย อืม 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 แรดเสือกอยู่บนฐานน้ำแข็งไอ้เหี้ย อืม บทไม่อยากเจอก็เจอจะเจอ เวียน อ่ะเฮ้ย ฮึบ โอเค โอ้เฮียนี่ก็ยังจะเจอ โอ้แค่9กูคิดถูกที่เคลียร์ไว้ก่อน โอ้ บอสเหรอ What the fuck แตกไปซะ damage ได้ทางไม่ได้วะ เอ้า ทำไม ก่อนหน้านี้ทางมันไม่เปิดนี่ What the hell ยอชเป็ด กูอ่านผิดปะวะ <laughs> กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไหนมี proposal อีกไหมเอ้ยแบบ prophecy อีกไหม Heavenly Ark คืออะไรอ่ะ อ๋อเรือนั่นน่ะนะ เอ้า นี่อะไรของมึงอะ คุยก่อนแล้วกัน ก็ไม่เชิงคุยหรอกเหมือนเฮียอะไรเนี่ย Secret Passage หรอ ใช่ไหม ISSUN เอ้า ISSUN ไม่เงียบใส่ไอสัตว์ รอก่อน ไว้ part หน้าแล้วกัน โอเค part นี้เหมือนมาเดินเล่นอะ เหมือนแบบเนื้อเรื่องต่อเฉยๆ เกมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยสวัสดีขอตัวไปก่อน see you later. ปิ๊ง.